สมาร์ทโฟน HONOR X7d Series มาพร้อมกับการประกาศที่น่าตื่นเต้น HONOR ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนล่าสุดของตน ซึ่งมีความแข็งแกร่งความทนทานและความคุ้มค่าที่ไม่เหมือนใครรวมถึง AI ที่จัดเต็มที่สุดในเรทราคานี้เริ่มต้นเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมขาย ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ แต่ที่น่าสนใจคือมีข้อมูลที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไปซึ่งคือ HONOR X7d Series ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทโฟนที่มีราคาถูกแต่ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติที่น่าทึ่งมากมายเช่นการออกแบบที่แข็งแกร่งระดับพรีเมียมมาตรฐาน IP หกสิบห้า กันน้ำกันฝุ่น และการรับรองความทนทานระดับ ห้า ดาวจาก หาก เอส จี เอส ที่สามารถทนต่อแรงตกกระแทกจากความสูงถึง สอง เมตร นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ AI อัจฉริยะครบชุดเช่น AI Button และ AI Eraser ที่ช่วยให้การใช้งานง่ายขึ้น และแบตเตอรี่คู่ความจุเต็มพิกัด หก ห้าศูนย์ศูนย์ mAh ที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันอย่างไรก็ตามข้อความนี้ยังมีข้อมูลอีกมากมายที่น่าสนใจเช่นรายละเอียดเกี่ยวกับกล้องหน้าจอและระบบปฏิบัติการซึ่งจะช่วยให้ผู้อ่านสามารถตัดสินใจซื้อสินค้าได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการอ่านข้อความนี้จึงเป็นสิ่งที่ควรทำสำหรับผู้ที่สนใจในการซื้อสมาร์ทโฟน HONOR X เจ็ด ดี Series